ดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่อำเภอโนนคูณครับ พิกัดอำเภอโนนคูณ แลงวันศุกร์ครับ ที่ว่าการอำเภอโนนคูณ ใส่เบิ่งที่แปลงใกล้ๆ กันกับอำเภอนะครับ ประมาณ 500 เมตร มาทางบ้านค้อนะครับ ห่างจากอำเภอจะมาทางบ้านค้อ 500 เมตรนะครับ 2 งานกว่าๆ ครับ 850,000 แล้วให้เบิ่งพิกัดพี่น้องว่ามันอยู่ใกล้อำเภอขนาดไหนนะครับ โอเค แป๊บนึงครับ ครับ ต่อจากหน้าอำเภอเมื่อกี้ครับ ห่างจากอำเภอประมาณ 500 เมตรพี่น้อง เห็นปะ ข้างหน้า อีก 100 เมตรข้างหน้าคือเพิ่นกำลังปรับปรุงถนน เฮ็ดเป็นสี่เลนครับ ตัวนี้เห็นปะ ลดความเร็ว นี่ก็ไปถนนเส้นอุบลกันทรลักษ์ครับ บ้านค้อ ห่างจากนี่ประมาณกิโลหนึ่ง การเดินทางจากที่ตัวนี้เนื้อที่ 2 งาน 2 งาน 14 ตารางวา ถมเรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างๆ ก็เป็นถนนนี่ครับ ถนนสาธารณะ ข้างๆ ถมเรียบร้อยพี่น้อง ที่ตัวนี้ อยากให้ดูเบิ่งแต่ละมุมครับ ถมไปแล้วสวยๆ เดี๋ยวหาเบิ่งให้เบิ่ง เบิ่งทั้งแถบเลยพี่น้อง ที่เป็นโทเพิ่นก็ โทไปติดไปเลย ของหมอโชคหมอแพร ข้างในเพิ่นมีชั้นวางนะพี่น้อง สำหรับผู้จะค้าขายชั้นวาง ไผอยากได้ก็แถมให้ครับ ตู้แช่ ชั้นวางนะพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาครับ ตอนแรกว่าสิขายต้นหมากต้นไม้ ทำงานประจำทั้งสอง เมืองที่ลาก เบิ่งกะที่กว้างครับพี่น้อง ด้านหน้ากว้างประมาณ 20 เมตรนะพี่น้อง กำลังยาวมาเติบพอสมควรเลย พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมอย่างสวยพี่น้อง เหมาะสำหรับหม่องนี้เฮ็ดร้านอาหารก็ได้ เพราะว่าเฮ็ดร้านอาหาร เฮ็ดบ้านพัก ที่พักแถวนี้อำเภอโนนคูณก็ที่พักยังบ่หลายพี่น้อง ที่พักนี่ก็ถือว่าเต็มตลอดอะ พื้นที่สวยๆ ครับพี่น้อง หม่องนี้สามารถเข้าไปวาริน ไปวาริน ไปในเมืองอุบล ไปในห้างประมาณ 30 นาทีพี่น้อง เข้าเมืองอุบล 30 นาที นี่พี่น้อง บรรยากาศใช้ได้เลย เป็นบ้านตากอากาศอยู่บ้านนอกหน่อยนึง ก็บ่ถึงนอกแฮงนะพี่น้อง เข้าเมืองสะดวกสบาย ไปศรีเกษก็ 40 กว่าโลพี่น้อง ไปอุบลก็ประมาณ 40 กว่าโล ตัวนี้อยู่ว่างนี่ประมาณ 40 โล เข้าอุบลนะพี่น้อง พื้นที่พิกัดสวยๆ เส้นนี้มาสองทางนะพี่น้อง มาจากกันทรารมย์กะมาฮอดตำบลบกก็เลี้ยวซ้ายมาอำเภอโนนคูณนะพี่น้อง ตัวนี้อยู่ห่างจากอำเภอโนนคูณประมาณ 500 เมตร ผมสิลงรายละเอียดข้างล่างไว้ให้ ราคาเปิดไว้ 85 ครับตอนนี้ อยากได้รายละเอียดก็ติดต่อมาครับ ต่อโดยตรงกับเจ้าของที่ได้ครับ บ่มีปัญหา นี่บักนาวผมก็ปลูกไว้ ต่อราคาโดยตรงกับเจ้าของที่ได้ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ เบอร์โทรเจ้าของเพิ่นกับเบอร์โทรผมนำ ติดต่อได้โดยตรงนะพี่น้องเด้อ ที่สวยๆ 850,000 ปีบักนาวเขาหน่อยหนึ่ง โอเค พิกัดสวยๆ เลยพี่น้อง บักนาวก็แถมให้เด้อพี่น้องนี่ สามต้น โอเค โอเคครับพี่น้อง ที่ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพลาดไป โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ